บ้านกลึงเป็นชุมชนชนบท ที่เหลือแต่ผู้สูงอายุกับเด็ก ชุมชนจึงเงียบเหงา เด็กๆขาดพื้นที่เล่นที่ปลอดภัย กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุมชน วัด สสส สถาบันอาศรมศิลป์ จึงร่วมกันพัฒนาสวนสุขภาพในวัดบ้านกลึง ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมขึ้น
จากความเคยชิน แล้วก็มุมมองที่เราเคยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ สวนสุขภาพมันจะเกิดได้ยังไง เมื่อถ้ามีงบมาเราจะทำเงี้ย เออมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ที่ว่านั่งกันแรกๆนะผมก็ไอ้อะไรนะเดี๋ยวมาแล้วประชุมมาแล้ว ถามอีกแล้วเพราะว่าแต่ก่อนผมทำงานมาก็ก็ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้
สุดท้ายพอเราพูดคุยไปพูดคุยมาสวนสุขภาพนี้มันไม่ต้องใช้งบก็ได้นี่ทำไมเราไม่ออกมาทำกัน
เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันทำกิจกรรมแบบกิจกรรมโดยไม่มีค่าแรงตอนแรกๆก็กังวลครับพอได้ประชุมก็ชี้แจงข้อมูลเขาก็ยินดีเข้ามาร่วมทุกหมู่ครับ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามา ทั้งสิบห้าหมู่บ้านนะ
หมู่ละสามคนสี่คน คนประมาณหกเจ็ดสิบคน
มาช่วยกันวันนั้นคนเยอะเลย ทางเรานี่เป็นรับผิดชอบเป็นอาหาร เลี้ยงดูกัน
ในความคิดของเรามันก็เริ่มเริ่มจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตั้งแต่ที่ เริ่มกิจกรรมที่เราทำทำสวนสุขภาพเนี่ย ปรึกษากันเสร็จมาแล้วก็ขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมาทำแบบนี้
มาพูดมาคุยกัน ครับก็ได้ความรักความสามัคคีกันเพิ่มขึ้น
ถ้าหากว่าโครงการไม่มีกิจกรรมจับเขาคุยกันหรืออะไรพวกนี้ ปัญหาที่เกิดจะไม่ได้แก้ไขเลย ทุกคนจะไม่รู้ปัญหา
ถ้าไม่มีโครงการเข้ามาก็ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้เนาะ
เราทำสวนสุขภาพปุ๊บอ้าวพอมีหน่วยงานมาเห็นอ๋อชุมชนนี้เขารู้จักพึ่งตนเองนะเขารู้จักคิดรู้จักทำอ่ะคุณมีอยู่นี้อยู่แล้วพอหรือยังเดี๋ยวผมช่วยเสริม แล้วพอเราทำเฮ้ยมันทำมาแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรล่ะทุกคนก็ต่างคิดเฮ้ยทำมาแล้วอย่าให้มันเสียของสิเฮ้ยทำยังไงพื้นที่นี้มันจะได้ใช้ประโยชน์ผมว่าว่าเอ้ยการ การพูดการคุยการใช้เครื่องมือการการแตกความคิดเหล่านี้มันมันช่วยให้เราไปไปต่อได้เรื่อยๆมันไม่ตัน
ทีนี้พอเรามีอย่างกันนี่เราดึงมาเนี่ย คนมันได้มาระบายนะ เขาได้คุยได้ผ่อนคลายไป ความเครียดมันก็หาย
แล้วก็สวนสุขภาพนี่ก็ทำให้ ผู้ย่าตายายที่ไม่แข็งแรงต้องออกไปเดินไปอะไรอย่างนี้ ก็ได้รับผลดีครับ
ที่ดีขึ้นก็คือได้ทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างเด็กกับผู้สูงอายุ เด็กก็ชอบที่ผู้สูงอายุพาเข้าวัด ผู้สูงอายุก็ชอบที่มีเด็กๆพาเด็กทำกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็เล่าเรื่องเก่าทำขนมที่เด็กยังไม่เคยเห็น ได้ถ่ายทอดวิชา ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็รู้ว่าไอ้คนนี้หายไปไหน ไม่สบายหรือว่าลูกรับไปอยู่ที่ไหนเราก็รู้ รู้ความเคลื่อนไหวของชุมชนบ้านเรา
เออพอผลลัพธ์มาเห็นมันก็ ดีใจนะ ใครเห็นใครก็ชอบ
เด็กเขาก็มาเล่นกัน คนที่ไม่เคยเข้าวัดเวลาวันพระวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นำหลานมาเล่นลานเด็กเล่น เดินออกกำลังกาย ถือว่าใช้ได้ใช้ประโยชน์เยอะ แต่ก่อนผมไม่เข้าวัดนะ ตอนนี้เข้าเข้าประจำเลยตอนนี้ ผมจะออกวิ่งวิ่งทุกเช้า เช้าเย็นเช้าเย็นผมออกวิ่ง